Civic Gen นี้เนี่ยนะครับ มีทั้งเสียงชื่นชม และก็เสียงบ่น วันนี้เราก็ไปดูเฉยๆ Civic FE เนี่ยจะเป็น 1.5 เทอร์โบทั้งหมด ที่เมืองนอกเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยตัวท็อปเขาเป็น 18 แต่ดีแล้วบอกเลยว่าดีแล้ว เพราะว่าถ้าติด 18 มาเนี่ยโอ้โหปวดหัวล้านร้อยผมปวดหัวเลย <laughs> นะส่วนราคาเริ่มต้น
ยังไม่เปิด
ยังไม่เปิด
เฮ้ยขับกลับไปเลย
ขับอะไรกลับ
เอากูจ่ายตังค์แล้วขับไปเลย
เฮ้ย มารีวิวใช่เหรอ
เอาไม่เอา
เอาก็เอาวะเอามาเขาเพิ่งเปิดตัว6 โมงนะ
6:30 6:30
6 โมงครึ่งขับรถกลับบ้าน
เออกลับบ้านแล้ว
เปิดตัว6 โมง
เออ
ราคารู้6 โมง 15
จ่ายแล้วจ่ายเสร็จแล้ว
วันนี้นะครับวันที่ 6 สิงหาคมนะครับ วันนี้วันดีไม่ใช่วันดีของผม <laughs> แต่เป็นวันดีที่ Civic ตัวใหม่ล่าสุด หรือตัวหาง Civic FE นะครับ ได้เปิดตัวซึ่งตอนที่เราเดินทางอยู่เนี่ยนะฮะก็เป็นเวลาประมาณสัก 5 โมงกว่าๆนะฮะทาง Honda ประเทศไทยก็จะทำการเปิดตัว Civic FE นะฮะโมเดล 2021 นะครับ ในเวลา 6 โมงตรงนะครับ วันนี้อยู่กับเจ๊ นะ
สวัสดีครับ
เจ๊ปอนคนสวยนะฮะ
โอ้ย
ผบ.บ้าน racespec นะครับ <laughs> วันนี้เราก็ไปดูนะมาเนาะ
อวยอย่างนี้จะเอาอะไรไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ได้เอาอะไร
ดูมีพิรุธมากเลย
ไม่ วันนี้เราก็ไปดูเฉยๆเพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวผ่อนแล้ว จริงๆก็เป็นรถที่ปกติก็ ที่ร้านเราก็ซื้อทุกเจน
เจนนี้เอาไหม
นะฮะ เจนนี้ไม่เอา ไม่ไหวเพราะตอนนี้โควิดก็หนักหน่วงเอาเรื่องนะฮะเท่าที่มีก็ผ่อนไม่ไหวแล้วเนาะ
เหรอ
<laughs> ก็วันนี้ก็ถือโอกาสไปดูแล้วกันเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูพร้อมกันนะครับตอนนี้ก็รีบเดินทางอยู่ Civic Gen นี้เนี่ยนะครับ มีทั้งเสียงชื่นชมและก็เสียงบ่นหนักไปทางเสียงบ่นเดี๋ยวเราจะไปดูตัวเป็นๆกันว่า รูปจากเว็บไซต์ต่างประเทศกับตัวเป็นๆเนี่ยมันจะมีอะไรที่มันแตกต่างกันไหมซึ่งวันนี้เราจะไม่มีอวยนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันว่าตรงไหนสวยตรงไหนไม่สวยนะครับแต่ว่า สายซิ่งสายแรงก็ถูกใจเหมือนเดิมสำหรับเครื่อง 4 สูบเทอร์โบ 178 แรงม้านะครับแรงม้าโรงงานให้มาไม่เท่าไหร่เนี่ยนะฮะ แน่นอนนะฮะสำนักแต่งนะครับในบ้านเราเนี่ยนะฮะสามารถรีดเค้นแรงม้าได้ 300 บวก แต่งอีกเป็นล้านแน่นอน <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โชว์รูมเราจะใจแข็งนะครับว่าเราจะไม่ซื้อนะมาเนาะ
จ้ะไม่ซื้อ
<laughs> โอเคครับผมพูดซะยาวลืมเปิดคลิปก็ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับช่อง racespec wheel นะฮะเพื่อนแท้กับรถนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันโชว์รูมฮะอดใจรอไม่ไหวแล้วนะครับไปเพื่อนๆไป ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณอีก 5 นาที 6 โมงนะครับ ทาง Honda เขาก็จะเปิด live stream นะครับสำหรับ การเปิดตัว Civic 2021 หรือรหัสตัวถัง FE เนี่ยพร้อมกันทั่วประเทศนะฮะ สวยไหม ผมว่าสีดำสวยอะสวยกันในรูปเยอะเลยอะ สวยไหมมะ เออสีดำสวยอะ อันนี้คืออะไรนี่คือเหมือนกุญแจรถเหรอครับ smart key แล้วกุญแจรถอะ อ๋อคือต่างหากมันจะมี2ส่วนใช่ไหม โอ้ ไฮเทคมากเพื่อนๆ
นี่เขาบอกว่า ใส่เข้าไปอย่างนี้นี่ นี่
อันนี้เดี๋ยวเราอยู่กับคุณอะไรเอ่ย
เดียค่ะ
สวัสดีคุณเดียด้วยนะครับก็ คุณเดียก็ นะฮะให้เกียรติเรานะครับมาชมรถจริงๆวันนี้รถเพิ่งลงเลยใช่ไหมคุณเดีย
ใช่ค่ะ
ครับก็เป็นตัว RS ทั้งคู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เป็นตัว RS ทั้งคู่เลย
ตัวนี้มีกี่รุ่นเลย
ถ้า ที่เปิดตัวนะคะ จะมีทั้งหมด 3 รุ่น
ครับ
ก็คือตัว RS เนี่ยจะเป็นรุ่นท็อป แล้วก็ EL Plus แล้วก็ EL ธรรมดาค่ะ จะมีทั้งหมด 3 รุ่น
ส่วนราคาเริ่มต้น
ยังไม่
ยังไม่เปิด นี่คือเหลืออีก5นาทีก็ยังไม่เปิดราคาเอา
ยังเลยค่ะ
เดี๋ยวรออีก5นาทีแล้วเรามาฟังราคาพร้อมกันเพื่อนๆโอ้โหแต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูรถที่มันเพิ่งมาลงโชว์รูมสีดำแล้วก็สีขาวมาดูสีดำก่อนผมชอบใจสีดำมากนะฮะทางด้านหน้าเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากรูปในเว็บเพื่อนๆเนาะ นะฮะสวยมากสิ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบใจเคยไลฟ์บอกไปแล้วก็คือในส่วนนี้นะฮะมันไม่มีคิ้วแต่พอเป็นสีดำเนี่ย มันกลืนไปเลยดูคมเข้มมากๆดูสวยอ่ะสีดำสวยอ่ะเฮ้ยเอาเรื่องอ่ะสีดำหล่ออ่ะมีโลโก้ RS มาด้วยนะครับทางด้านหน้านี่นะครับ ไฟเป็น LED นะฮะ สวยมาก นะครับ ส่วนด้านข้างนะฮะมาดูนี่ล้อติดมาเป็นขนาด17นิ้วนะครับล้อเป็นลักษณะ Double Spoke นะฮะเป็น5ก้านคู่นั่นเองยางเป็น Turanza นะฮะ Bridgestone ER33 เหมือนตัว Civic FC เลยติดมาเป็นยางรุ่นเดียวกันเลยนะฮะขนาด 215 50 R17 นะครับขนาดกำลังดีนะครับที่เมืองนอกเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยตัวท็อปเขาเป็น18แต่ดีแล้วบอกเลยว่าดีแล้วเพราะว่าถ้าติด18มาเนี่ยโอ้โหปวดหัวร้านล้อผมปวดหัวเลย <laughs> นะเพราะฉะนั้นติด17มาเนี่ยได้ขายเจอกันนะครับโอเคนะครับซุ้มล้อใหญ่มากนะฮะซุ้มล้อใหญ่มาก สำหรับตัว RS เนี่ยนะฮะมีชุดแต่งให้มาด้วยนะครับ ชุดแต่งจริงๆก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะฮะมีวิ่งหลังสีดำเนี่ยจะไม่เห็นชัดมากเดี๋ยวเราไปดูสีขาว นะครับสีดำโอ้แต่สีดำดุมากเลยอะหลายๆคนอาจจะไม่ชอบใจไฟท้ายเนาะแต่ดูตัวจริงแล้วผมว่าก็ โอเคอะโอเคอะ ได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้นะฮะมีไฟทับทิมแต่น่าจะเป็นไฟหลอกนะเหมือนรุ่นพี่อย่าง Accord นะครับ นี่ผมก็ยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลเลยนะฮะเนี่ยมาดูสดๆเลยเนี่ยเขายังไม่เปิดตัวกันเลยเนี่ยมาก่อนเวลานิดนึงแต่ว่าพอดีถ้าเป็นการไลฟ์นะไลฟ์ไม่ได้นะฮะเพราะว่าเขายังไม่เปิดตัวอันนี้เป็นการอัดคลิปวิดีโอเพราะว่ากว่าเราจะตัดต่อคลิปก็น่าจะประมาณวัน2วันก็น่าจะเลยวันเปิดตัวเข้าไปแล้วทาง Honda ก็อนุญาตให้ทำคลิปได้นะฮะแต่ไลฟ์ไม่ได้นะครับนี่เลยมาดูด้านข้างดีกว่ามิติด้านข้างเนี่ยผมว่าดูใหญ่ขึ้นแล้วก็ ออกไปทางยุโรปนะ ทรงมันจะค่อนข้างจะบึกบึนมีเหลี่ยมมีสันโอเคดูภายนอกสีดำไปแล้วนะฮะมาดูสีขาวกันบ้าง นะฮะพอสีขาวเนี่ยจะได้เรื่องมิตินะฮะ มิติที่เห็น สีดำชุดแต่งที่มีการตัดกันอย่างชัดเจนดูสปอร์ตแล้วก็ ดูสวยสีขาวก็สวยสีดำก็สวยถ้าคนชอบสีขาวผมมองว่าซื้อไปเนี่ย ใส่ล้อยางโหลดได้เลย จบเลย จริงๆก็โอ้โหแทบไม่ต้องทำอะไรเลยฮะเพราะว่าหูกระจกก็ให้มาเป็นสีดำนะครับรถสีขาวเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับตัว RS ให้มาเป็นสีดำแต่ผมไม่ชัวร์ว่าตัว EL เนี่ยให้มาเป็นสีดำด้วยหรือเปล่าเพราะว่ารถ ที่มาล็อตแรกเนี่ยที่มาโชว์ในโชว์รูมเนี่ยที่เป็นรถ test drive แล้วก็เป็นรถที่เอาไว้ให้ลูกค้ามาดูเนี่ยนะครับก็นี่ฮะตัวมือเปิดก็จะเป็นสีดำนะครับล้อจะเป็นสีดำมีครีบฉลามเป็นสีดำนะสิ่งที่ชอบใจหนึ่งอย่างนะฮะนี่ฮะตัวขอบประตูฮะเป็นสีดำครับ นะฮะเป็นสีดำด้านซึ่งรุ่นพี่อย่าง Accord เนี่ยเป็นสีโครเมียม ซึ่งตอนที่ผมออก Accord G10 มาเนี่ยนะฮะหลายๆคนผู้ใช้รถหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบใจตัวแถบโครเมียมของ Accord แต่พอเป็น Civic แล้วเปลี่ยนมาเป็นสีดำเนี่ยดูสปอร์ตมากๆมาดูทางด้านท้ายของรถสีขาวกันบ้าง ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าว่ารถคันจริงๆเนี่ยไม่ได้ดูแย่เหมือนที่วิจารณ์กันในอินเทอร์เน็ตในโซเชียลที่บอกว่าเฮ้ยท้าย Civic gen นี้ไม่สวยผมต้องบอกว่าอย่างนี้มันสวยอ่ะใช้ได้ wing หลังก็ มีมาให้ wing หลังทรงสปอร์ตนะฮะเขาเรียกว่า wing หลัง RS แหละก็คือตัวท็อปของเขาจะเป็นสีดำเงาผมว่าเป็นคาร์บอนจะสวยเลยนะแต่ไม่ต้องกลัวส่วนนี้สำนักแต่งต่างๆต้องเสกมาให้เพื่อนๆได้อย่างลงตัวมีให้เลือกหลายรูปแบบแน่นอนส่วนด้านหลังก็จะเป็นท่อคู่นะฮะมีคลิปตรงกลางนะครับเป็นสีขาวเป็นสีเดียวกับตัวรถใครที่ไม่ชอบใจตรงนี้ก็อาจจะมีดีไซน์ diffuser สไตล์คาร์บอนโหดๆออกมาอย่างแน่นอนท่อเป็นออกท่อออกข้างเหมือนเดิมนะครับสองฝั่ง นะฮะส่วนเครื่องยนต์นะฮะ ก็คันนี้ให้มาเป็น 1.5 เทอร์โบนะครับเพื่อนๆแต่สิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือ รถที่เปิดตัวแล้วก็ทำตลาดในไทยตอนนี้เนี่ยจะตัดตัว 1.8 NA ออกแล้ว คือทุกๆรุ่นของ Civic Gen 2021 หรือ Civic FE เนี่ยจะเป็น 1.5 เทอร์โบทั้งหมด เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ คนไหนที่ชอบความแรงในพิกัดเดียวกันเนี่ยต้องบอกเลยว่ากินขาดถ้าใครที่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยโดนใจกับภาพลักษณ์ของเขาไอ้คันรุ่นนู้นสวยกว่ารุ่นนี้สวยกว่าอันนี้ไม่ว่ากัน แต่ถ้าเรื่องความแรงเรื่องของแต่งยังไง Civic ก็ยังเป็น number one ทุก gen แน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในรถพร้อมกันเพื่อนๆปะ ไม่กล้าสตาร์ทรถเพื่อนๆ <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ยังไม่สตาร์ทก่อนแล้วกันนะ interior นะครับ ตามภาษาชาวบ้าน แล้วก็ผมเคยใช้ Honda มาไม่ว่าจะเป็น Civic FK นะฮะ Honda City Honda City Hatchback Accord G10 Honda เนี่ยเราเล่นเกือบทุกรุ่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นภายในรุ่นนี้มีจุดดีแล้วก็จุดที่ รู้สึกว่าเขาดีไซน์ออกมาให้มันแตกต่าง แต่ผมรู้สึกว่า ไม่ชอบนะฮะไม่ชอบตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าดูแลยากมันเป็นเหมือนรังผึ้งผมว่าฝุ่นเข้าไปเกาะเนี่ยโหดูแลยากมากในส่วนนี้ แต่มันก็แปลกตาดีแหละนะ ในส่วนนี้คล้ายๆของ Accord พวงมาลัยสวยนะ ผมว่าพวงมาลัยสวยมากกระชับ พอดีมือเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับ แล้วก็มีปุ่ม multifunction ครบ รถรุ่นนี้มีsensing ด้วยในส่วนอื่นนะฮะ option ต่างๆเนี่ยยังไม่รู้ว่ามีให้อะไรมาบ้าง แต่กล้อง 360 องศาเนี่ยไม่มีแน่ๆ อันนี้ขัดใจในรถยุคปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันควรจะมีได้แล้วนะ Honda จริงๆเนี่ยมีให้เฉพาะ Accord ที่เป็นตัว Hybrid Tech ก็คือตัวท็อป แต่ว่าอย่าง Civic ตัวท็อปจริงๆ ไม่มี มีกล้องมองหลัง ส่วนห้องโดยสารนะครับ ถือว่ากว้างขวางฮะ ด้วยตัวผมก็ไม่ได้เป็นคนตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กอยู่แล้วก็สูง 165 ก็คือเพดานก็เหลือๆนะครับ ห้องโดยสารก็สบายๆครับ นั่งได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็ข้างหลังมีตัว ที่ชาร์จแบตให้ แต่ว่าไม่มีช่องแอร์ให้อ่ะ ส่วนตัว นะฮะเปิดปิดกระจกอัตโนมัตินะฮะมีให้มานะครับ แล้วก็ตัววัสดุที่เป็นครอบด้านบนเนี่ยมันจะคล้ายๆโครเมียม ที่มี ร่องหน่อยๆเป็นแผ่นอลูมิเนียม มีร่องๆอ่ะเรียกไม่ถูกเหมือนกันเรียกไม่เป็นเหมือนกัน แล้วก็มีแถบ black chrome เป็นแถบสีดำนะฮะ ดีไซน์ภายในก็โอเคอะห้องโดยสารก็ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็เบาะหลังก็จะมีที่วางแก้วนะฮะพนักพิง แล้วก็ด้านหลังเนี่ยสามารถ ดึงเปิดได้นะฮะ ก็เหมือนกับ gen ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู นะฮะที่เก็บสัมภาระด้านหลังกัน เตะเปิดป่ะ ว้าเตะเปิด <laughs> ไม่ใช่ โอเคที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ กว้างขวางตามพิกัดของรถนะครับก็ถือว่า Civic จริงๆปกติ FC ก็ให้มาค่อนข้างจะกว้างอยู่แล้วนะฮะในเจนนี้ก็ยังกว้างอยู่มีปุ่มไหนกดปิดไหม <laughs> ไม่มีก็กดมือ <laughs> โอเค ประมาณนี้สำหรับภาพลักษณ์แล้วก็สิ่งที่เราพามาดูก่อน นะฮะก่อนใครเพื่อนในวันที่เราไม่ได้ไลฟ์นะตอนนี้เรามาดูเนี่ยน่าจะดูก่อนใครเพื่อนหรือเปล่าแต่ว่าพยายามจะตัดคลิปลงให้เร็วที่สุดน่าจะ พรุ่งนี้นะฮะทันไหมตากล้อง นะโอเค <laughs> ต้องงี้ดิวะอ้าวส่วนเจ๊ทำอะไรครับเนี่ย
คุยเฉยๆนั่งคุย
อ๋อเหรอ
ลุ้นราคาว่าเมื่อไหร่ราคาจะออก
อ๋ออันนี้ลุ้นราคาเฉยๆ
ลุ้นราคาเฉย
ครับแล้วทำไมต้องจดนู่นจดนี่ด้วยฮะ
ๆไม่รู้
โอเค
เขาให้เขียนอะไรก็เขียน
อ๋อเหรอ
เป็นคนเชื่อคนง่าย
อะไรแปลกๆเว้ยเฮ้ยอ่ะไม่เป็นไรโอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนมาชมรถ Civic FE หรือ Civic 2021 นะฮะตัว 4 ประตูซีดานนะครับลูกค้าคันไหนที่ออกมาแล้วอยากจะเสริมหล่อก็แวะมาที่ Racespec กันเดี๋ยวเราจัดให้นะครับช่วงนี้เราก็ลองดูก่อนว่ารถรุ่นนี้จะตกแต่งเป็นสไตล์ไหนได้บ้างนะครับใครที่อยากจะมาเป็นหนูทดลองให้ผมก็ออกรถแล้วก็เลี้ยวเข้ามาที่ Racespec นะฮะโอเคเหมือนเดิมชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆสาดีเพื่อนๆที่รักในการแต่งรถได้รับชมต่อๆไปนะจ๊ะโอเค คิดแต่งรถคิดถึง Racespec ครับสวัสดีครับ กลับบ้านดิรีวิวเสร็จแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะไป เฮ้ยขับกลับไปเลย
ขับอะไรกลับ
เอากูจ่ายตังค์แล้วขับไปเลย
เฮ้ยมารีวิวใช่เหรอ
เอา
มารีวิว
มันสวย
เอา
อ่ะ
จ่ายตังค์แล้วเหรอ
เออ
เอาเลยเหรอไหนบอกไม่เอาไงเจนเนี้ย
ก็มันสวย ไม่เอาได้ไงของมันต้องมี
โอ้โห
เอาไงไม่เอา
โควิดนะ
เอาไหม
โควิดนะ
ไม่เอากลัวแล้วนะ
โควิดนะ
เออไม่เป็นไรก็จ่ายไปแล้วเขาคืนเงินไม่ได้เอาไง
เอาเช็คกลับดิ
ไม่เช็คจะโอนตังไปเมื่อกี้
โอนแล้ว
เออ
โอ้โห
โอนตังคืนตังได้ไหมพี่
อะไรวะเนี่ย
เอาไม่เอา
เอาก็เอาวะเอามา
เอาเตอร์โบเก็บ
เอาโบมาตั้งด้วยตายแล้ว
เอาเตอร์เก็บโบ
โอเคเอาได้รถใหม่เฉยเว้ยเอา ตอนแรกบอกจะให้ลูกค้ามาแต่งรถที่ร้าน
แต่งก่อนแต่งของเราก่อน
แต่งรถเราเองเลย ดีมาก
มาขับด้วยจะได้ไม่คุณนายนะข้างหลัง
ดีมาก อะไรวะเนี่ย นี่เขาเพิ่งเปิดตัว6 โมงนะ
เออนี่กี่โมงเนี่ย
เขาเพิ่งเปิดตัว6 โมงนะ
6:30 6:30
6 โมงครึ่งขับรถกลับบ้าน
เออกลับบ้านแล้ว
เปิดตัว6 โมง
เออ
ราคารู้6:15
จ่ายแล้วจ่ายเสร็จแล้ว
เออดีมากเว้ยเฮ้ย เอาไงท่านผู้ชมเสียตังค์แล้วขับรถกลับบ้านนี่ครับเอาไปเดี๋ยวไปดูคลิปแต่งรถกันพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้ <laughs> โอ้ยยังไม่รู้เลยว่าจะแต่งอะไรบ้างเนี่ยตายแล้วไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเพื่อน